พระเอกตัวร้ายชายผู้ต่ำต้อยพลทหารจอมทะเลนไอ้หนุ่มชาวบ้านหน้าซื่อเจ้าลูกเขยตัวดี วันนี้ลืมบทบาทที่คุ้นตาบนหน้าจอทีวี แล้วย้อนนึกถึงตุ้ยในวันที่ยืนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตที่มีคนพร้อมใจเฝ้าติดตามชมอยู่ทั่วประเทศอีกครั้งค่ะ วันที่เขาถือไมค์วันที่คุณประทับใจในน้ำเสียงลีลาและ performance ที่ตรึงให้ต้องดูและเชียร์เขาอย่างอยู่หมัดทำให้เขาก้าวสู่การเป็น The Winner ของรายการเรียลิตี้โชว์สุดฮิต True Academy Fantasia ในซีซั่นที่ 3 อย่างไร้ข้อกังขาค่ะ
ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแค่แสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนนี้เอาไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน
วันนี้ตัวตนกับความฝันของผู้ชายหัวใจร็อกบนชีวิตที่ไร้สคริปต์ของ Tui Kiatkamol ล่าทากลับมาเพื่อให้คุณพิสูจน์ผลงานเพลงของเขาอีกครั้งที่การันตีความเข้มข้นยิ่งขึ้นด้วยโปรเจกต์ยักษ์แห่งปีโดย True Fantasia ที่รวม 6 winner จาก 6 ซีซั่นที่ล่าสุดร่วมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ใน The Winner Project กับเพลงรักบัลลาดร็อกที่บาดลงลึกถึงอณูความรู้สึกของน้ำเสียงลูกผู้ชายที่คุ้นเคยผ่านสไตล์การร้องใหม่ที่ไม่เคยคุ้นจากตุ้ยและแน่นอนว่าคราวนี้จึงยิ่งกว่าคำว่าโดนใจทั้งเนื้อหาภาษาที่เติบโตมุมมองของความรักที่เปลี่ยนแปลงและดนตรีที่ถูกสร้างโดยโปรดิวเซอร์มือดีระดับแถวหน้าวงการเพลงและเป็นศิลปินไอดอลของตุ้ยมานานอย่างพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มกับเพลงอย่ารักฉันเลยค่ะจึงเป็นการได้ร่วมงานกันครั้งแรกและเป็นเพลงที่ถูกเขียนขึ้นมาจากการหล่อหลอมตัวตนของนักร้องให้เข้ากับประสบการณ์คนดนตรีของโปรดิวเซอร์เพื่อให้ตรงกับนักร้องหัวใจร็อกในแบบตุ้ยในวันนี้ที่สุดค่ะ
ชื่อเพลงว่าอย่ารักฉันเลยนะฮะก็เป็นซิงเกิลล่าสุดที่เว้นไปหลายปีอยู่นะฮะแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์มือทองมาครับกับ พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มนะครับก็ พี่แมวจะเรียบเรียงทำนองนะครับแล้วก็ส่งเนื้อให้ไปแต่งและอะไรที่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่พี่แมวก็มาแก้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยฮะซึ่งพี่แมวก็จะออกแบบวิธีการร้องใหม่ๆอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ แนวเพลงก็จะแรงขึ้นนะฮะโตขึ้นมีการเจริญเติบโตขึ้นซึ่งถ้าเทียบกับอัลบั้ม A Rock on Earth ก็จะมีการโตขึ้นนะฮะเป็นแนวเพลงบัลลาดร็อกครับนะฮะซึ่งก็จะไป เขาเรียกอะไร เปิดความเป็นตัวเองกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับช่วงพฤษภาครับก็สำคัญที่สุดเลยก็คือก็จะมีทั้ง6คนมาโดยที่ ไม่ได้มีกันบ่อยๆและที่สำคัญก็จะมี guest ของแต่ละคนที่ request เองซึ่งตรงนี้ต้องอุบไว้ก่อน
ใครที่อยากเห็นพัฒนาการที่เปลี่ยนไปในเพลงของผู้ชายหัวใจร็อกบนชีวิตที่ไร้สคริปต์ของ Tui Kiatkamol ล่าทาแล้วก็ฟังโหวตชมซิงเกิลเพลงอย่ารักฉันเลยพร้อมติดตามข่าวสารความคืบหน้าของหนุ่มตุ้ยจาก The Winners Project ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.truemusic.com ค่ะ